สวัสดีค่ะ อ่า มื้อนี้นะคะกะสิพามากินหมกหน่อไม้นะคะ เป็นหมกหน่อไม้กินแบบบ้านๆนะคะ
กดติดตามช่องแบบบ้านๆให้เด้อครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแบบบ้านๆนะคะ มื้อนี้นะคะกะจะพาพี่น้องนะคะ มากินหมกหน่อไม้นะคะ หมกหน่อไม้หมกแบบบ้านๆนะคะ เป็นหมกหน่อไม้สดนะคะ หมกหน่อไม้สดนะคะ หมกหมกแบบบ้านๆแบบบ้านๆจั่งใดนะคะก็เอาจากหน่อไม้ที่เราไปหามาในคลิปก่อนๆนะคะ ที่เพิ่นเฮ็ดวิธีเฮ็ดให้เบิ่งเนาะว่าใส่ใส่น้ำปลาแดกเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีการอ่ามีใส่อิหยังก็ใบแมงลักเนาะค่ะผักอีตู่บ้านเรานะคะ แบบบ้านๆอีหลีค่ะบ่ได้ใส่หมูสามชั้นบ่ได้ใส่กะทิบ่ได้ใส่หยังเลยพี่น้อง อันมื้อนี้ก็เลยว่าโอ้ยได้โอกาสแม่หมกมาแล้วอยากกินแหมค่ะ อันก็สิมากินสู่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะเราจะกินแบบบ้านๆนะคะ ขออนุญาตใส่มือนะคะ เป็นแบบบ้านๆนะคะบ่ได้คำใหญ่ดอกค่ะบ่อยากกินคำใหญ่ยอมกินค่ะย้านเบิด อืมหอมหอมอืมพอดีพี่น้องเคี้ยวมันเคี้ยวแบบเคี้ยวปลูกเองนะคะ ทุกอย่างปลูกเองนะคะ เอามาจากบ้านนะ อืม อืม พอดีเราพักร้านแล้วค่ะ กินกระถินกับข้าวนะคะ กินกระถินนะ กินกระถินกับ กับหมกหน่อไม้ อืม นะคะ สายตาอาจจะเบิ่งบ่ถูกทางนะคะ เบิ่งจักสิเบิ่งทางไหนนะคะ เพราะว่ายังเป็นมือใหม่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อืม ให้เบิ่งนะ ให้เบิ่งเลยนะคะ อืม แซ่บกินกับกะเขือก็แซ่บนะคะ กินกับหมกอะ อืม ก็คำเลยเนาะ แซ่บอีหลีพี่น้องฝีมือแม่ อืม เกลือบ้านเฮา อืม เกลือกับพอดีขนาด แซ่บอีหลีพี่น้อง กิน กินเรื่องนี้แบบว่าข้าวเหนียว กับหมกหน่อไม้ที่บ่ได้ใส่หยังหน่อไม้สดๆเลยค่ะ เอามาเฮ็ดเนาะ รอบนี้บ่ได้ใส่พริกนะคะ อืม แตงกวา อืม แบบว่า แบบอะไรที่ลงตัวมาก หมกหน่อไม้กินกับอะไรก็อร่อย ถ้า ยิ่งกินแบบบ้านๆเราเนาะ ยิ่งอร่อยนะคะ อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง สมอยากเลย ไม่ได้กินโดน ตอนเห็ดปวกเห็ดโคนเราก็กิน เอามาต้ม ซดน้ำ โอ้ย หวานแห้งพี่น้อง ตอนนี้หน่อไม้เนาะ อืม อืม กินกับกะเขือกระแซ่บนะคะ กินกับหมกอ่ะ อืม ก็คำเลยเนาะ แซ่บอีหลีพี่น้องฝีมือแม่ อืม เกลือบ้านเฮา อืม เกลือกับพอดีขนาด แซ่บอีหลีพี่น้อง กิน กินแนวนี้แบบว่าข้าวเหนียวกับหมกหน่อไม้ที่บ่ได้ใส่หยังหน่อไม้สดๆเลยค่ะ เอามาเฮ็ดเนาะ รอบนี้บ่ได้ใส่พริกนะคะ อืม แตงกวา อืม แบบว่า แบบอะไรที่ลงตัวมาก หมกหน่อไม้กินกับอะไรก็อร่อย ถ้ายิ่งกินแบบบ้านๆเราเนาะ ยิ่งอร่อยนะคะ อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง สมอยากเลย บ่ได้กินโดน ตอนเห็ดปวกเห็ดโคนเราก็กิน เอามาต้ม ซดน้ำ โอ้ย หวานแรงพี่น้อง ตอนนี้หน่อไม้เนาะ อืม อืม แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม บรรยากาศข้างนอกก็ดีดีพี่น้อง ลมเย็นจ๊วยจ๊วย พัดลมบ่ต้องเปิด อืม อืม ใช้ได้ อืม โอ้ยจะมันแซ่บ เดี๋ยวทำไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้สิเบิดแล้ว สิได้ไปเติมมาใหม่เนาะค่ะเนาะ แล้วคลิปหน้าสิพาไปกินหยังแบบบ้านๆอย่าลืมติดตามแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เดี๋ยวเพื่อมีคนที่มักติดเบิ่งการกินแนวกินเราบ้านเราแบบบ้านๆเนาะค่ะเนาะ มีเสียงรบกวนเนาะค่ะ หมาก็เห่าเก่งเก่ง <laughs> จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ ช่องแบบบ้านๆนะคะ เป็นการนำเสนอวิถีชีวิตตาม ตามแบบฉบับบ้านๆอีสานบ้านเราเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีหยังยุ่งยาก เฮ็ดอยู่แบบบ้านบ้านก็อยู่ได้ กินแบบบ้านบ้านก็กินแซ่บนะคะ บ่จำเป็นว่าต้องกินหรูกินแพงแบบนี้ อืม กินแบบบ้านเรา กินจั่งใดก็แซ่บ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปกินอิหยังต่อไป อย่าลืมติดตามเด้อค่ะเด้อ อืม นี่เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พอดีมันเบิดละเนาะ เดี๋ยวลงพ้อกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามด้วยเด้อจ้าเด้อ แบบบ้านๆ Channel นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง เอ้ย รับ ขอบคุณที่เบิ่งในการรับชมการกินหมกหน่อไม้แบบบ้านๆนะคะ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ อืม สวัสดีค่ะ